สวัสดีครับ พบกับครูบอมนะครับ สอนวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นป .ห้า อีกครั้งนะครับ ครั้งที่แล้วเราเรียนกันมาแล้วนะครับ ในเรื่องของแรง เราเรียนเรื่องแรงลัพธ์ แรงเสียดทานไปแล้ว เพราะฉะนั้นขอให้นักเรียนกลับไปทบทวนด้วยนะครับว่าการหาแรงลัพธ์หาอย่างไร และ เรื่องของทิศทางของแรงเสียดทานเป็นอย่างไรนะครับ ขอให้นักเรียนกลับไปทบทวนด้วย เพื่อที่จะ ใกล้สอบแล้ว เดี๋ยวเราจะได้มาทบทวนกันอีกครั้งว่าวิธีการนะครับหาแรงลัพธ์และวิธีการดูทิศทางของแรงเสียดทานเป็นอย่างไรโอเคนะครับ มาเริ่ม กันเรื่องใหม่เลยนะครับ เรื่องนี้นะครับจะเป็นเรื่องของพลังงานของเสียง พลังงานของเสียงเรารู้จักเสียงไหม เคยได้ยินไหมครับ เคยสงสัยไหมว่า ไอหูของเราเนี่ยรับเสียงได้อย่างไร เคยสงสัยไหมครับ เพราะว่าอยู่ดีการที่เสียงเข้าที่หูเราได้เนี่ยมันต้องมีอะไรบ้าง มีองค์ประกอบอย่างไรนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ก็คือในเรื่องของเสียง เพราะฉะนั้นเราจะเรียนทั้งหมดเกี่ยวกับเสียงเลยว่า เสียงเนี่ยอยู่ดีมาเข้าหูของเราได้อย่างไร และทำไมเราถึงได้ยินเสียง โอเคนะครับ งั้นมาดูกันต่อเลยนะครับ อ่าโอเคนะครับ เรื่องของเสียงนะครับ อันดับแรกเลยเราก็ต้องรู้จักเรื่องของเสียงก่อน เสียงรอบตัวเรา เสียงรอบตัวเรามัน จะเรียกว่าแหล่งกำเนิดเสียง อะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่ทำให้เกิดเสียงนะครับ เราจะเรียกว่าแหล่งกำเนิดเสียงทั้งสิ้น อย่างเช่นนะครับ เป็นไงครับ เกิดเสียงไหมครับ เกิดเสียงไหม แสดงว่าแหล่งกำเนิดเสียงนี้คือใคร ครูดีดนิ้วใช่ไหมครับ แหล่งกำเนิดเสียงก็คือครูดีดนิ้วจึงทำให้เกิดเสียง หรือการที่ครูพูดเนี่ย แหล่งกำเนิดเสียงคือใคร คือครูบอมเองใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย แหล่งกำเนิดเสียงเนี่ยก็คือต้นทางของเสียงนั่นเองนะครับ เสียงเกิดขึ้นได้อย่างไร เสียงก็เกิดขึ้นจากการสั่นสะเทือนของวัตถุนะครับ เช่น การที่ครูดีดนิ้วเนี่ย มันเกิดการสั่นนะครับ มือของครูเนี่ยมีการสั่นเกิดขึ้น ไม่ว่าครูจะเคาะโต๊ะ นะครับได้ยินเสียงไหมเนี่ยเพราะว่าเกิดการสั่นสะเทือนของวัตถุจึงทำให้เกิดเสียงนะครับ เสียงเนี่ยแหล่งกำเนิดเสียงเนี่ยมีด้วยกันสองประเภทด้วยกันก็คือแหล่งกำเนิดเสียงที่มาจากธรรมชาติ และแหล่งกำเนิดเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับ ครูก็เสียดายนิดนึงนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้เปิดเรียนกัน เราจะได้เรียนในเรื่องของ การเคาะส้อมเสียงนะครับนักเรียนลองไป search หาดูก่อนก็ได้นะครับ ว่าส้อมเสียงเนี่ยมันมีรูปร่างหน้าตาอย่างไงนะครับ เมื่อเคาะปุ๊บมันจะทำให้เกิดเสียงได้อย่างไรนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราเปิดเรียนแล้วครูไม่พลาดแน่นอนนะครับ ที่จะเอาส้อมเสียงเนี่ยมาเคาะให้เราได้ยินนะครับ ได้ฟังกันโอเคนะครับ เราจะเห็นได้ชัดเลยว่า เออเนาะเสียงเนี่ยมันเกิดจากการสั่นสะเทือนจริงๆโอเคนะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนตอนนี้นักเรียนรู้ไว้ก่อนว่าเสียงเนี่ยเกิดจากการสั่นของวัตถุนะครับ และอะไรก็ตามที่เกิดเสียงเราเรียกมันว่าแหล่งกำเนิดเสียงโอเคนะอ่าผ่านนะครับ อ่า แหล่งกำเนิดเสียงเนี่ยมันก็จะมีแหล่งกำเนิดเสียงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และแหล่งกำเนิดเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับ แหล่งกำเนิดเสียงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเช่นอะไรบ้าง เสียงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เช่น เสียงของสัตว์ของสิ่งมีชีวิตนะครับ สิ่งมีชีวิตเนี่ยมีการเคลื่อนไหว สิ่งมีชีวิตเนี่ยครับมีการ เอ่อเขาเรียกว่าอะไร ส่งสัญญาณซึ่งกันและกันนะครับ จึงทำให้เกิดเสียงในการสื่อสารซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นเสียงที่เกิดจากสิ่งมีชีวิตเนี่ยเราก็จะเรียกว่าเสียงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ อ่า เพราะฉะนั้นการที่ได้ยินเสียงจากลิง ลิงก็เป็นแหล่งกำเนิดเสียงตามธรรมชาติ การที่ยินเสียงจาก ม้า ม้าก็เป็นแหล่งกำเนิดเสียงตามธรรมชาตินั่นเองนะครับ อ่า นอกจาก แหล่งกำเนิดเสียงที่เกิดขึ้นเอง ตามธรรมชาติ เช่นของสิ่งมีชีวิตแล้วนะครับ ยังมีในเรื่องของแหล่งกำเนิดเสียงที่เกิดจากปรากฏการณ์ธรรมชาติ ฟ้าร้องฟ้าผ่าทำให้เกิดเสียงไหม เคยได้ยินไหมครับ บางทีนะครับเราเห็นนะครับฟ้าแลบแป๊บ เราต้องทำไมครับ เอามืออุดหูทันทีเลย เพราะรู้ว่าเสียงจะตามมาใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นนั่นแหละครับ เสียงเนี่ย จะเห็นได้ว่าแสงเดินทางเร็วกว่าเสียง นักเรียนสังเกตตรงนี้ได้นะครับ สังเกตจากฟ้าร้องฟ้าแลบฟ้าผ่าได้นะครับ ก็คือ เราจะเห็นฟ้าแลบก่อน นะครับ แล้วก็เสียงค่อยเดินตามเสียงแล้วค่อยได้ยินเสียงตามมานะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าแสงเดินทางเร็วกว่าเสียง อ่า โอเคนะครับ ตรงนี้นักเรียนก็ค่อยนำไปใช้ประยุกต์ใช้ในอนาคตได้นะครับ นักเรียนจะได้เรียนสูงขึ้นไปนะครับ ตอนนี้รู้ไว้ก่อนว่าแหล่งกำเนิดเสียงตามธรรมชาติเนี่ยก็คือเสียงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสียงของสิ่งมีชีวิต หรือเสียงที่เกิดขึ้นเองจากปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียน รู้แล้วว่าเสียงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติมีอะไรบ้าง นักเรียนก็แค่ทำไหมครับ ยกตัวอย่างตอบคำถามให้ครูนะครับ ยกตัวอย่างมาแค่สามอันพอนะครับ เดี๋ยวเมื่อเสร็จจบคลิปนี้นักเรียนก็ทำไมครับ ยกตัวอย่างมาให้ครูสามอย่างนะครับ ว่าแหล่งกำเนิดเสียงเนี่ย เออครูบอมครับของผมเนี่ยแหล่งกำเนิดเสียงขึ้นมาตามธรรมชาติเนี่ยมีหนึ่ง สอง สามแค่นั้นเองนะครับโอเค ในเรื่องของแหล่งกำเนิดเสียงตามธรรมชาติ อ่าประเภทที่สองก็คือ แหล่งกำเนิดเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับมนุษย์สร้างขึ้นมนุษย์ทำให้เกิดเสียงได้ไหมได้นะครับเช่นเสียงของดนตรีเราเคาะเราตีเราดีดเราสีเราเป่าทำให้เกิดเสียงทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นเสียงเนี่ยเช่นเสียงกีตาร์เสียงกลองนะครับเป็นไงครับทำให้เกิดเป็นเสียงดนตรีนะครับเกิดความเพลิดเพลินนะครับ มนุษย์ก็ใช้เสียงจากตรงนี้มาทำให้เกิดความไพเราะนะครับโอเค เพราะฉะนั้น เอ่อเสียงที่เกิดขึ้นเองจากเออไม่ใช่นะครับเสียงที่เกิดจากมนุษย์สร้างขึ้นก็เป็นแหล่งกำเนิดเสียงได้เช่นกันนะครับเสียงของเครื่องยนต์ เวลารถยนต์วิ่งนะครับเครื่องยนต์มีการทำงานพอเครื่องยนต์มีการทำงานปุ๊บมันจะทำให้เกิดเสียงนะครับเสียงโทรศัพท์ใช่ไหมครับเวลาโทรศัพท์เห็นไหมครับเวลาโทรศัพท์มัน ดังเวลามีคนสายเข้าสายออกเนี่ยนักเรียนนะครับถ้านักเรียนไม่ตั้งสั่นนักเรียนจะเวลาจับที่ลำโพงนะครับจะรู้สึกว่ามันมีการสั่นสะเทือนอ่านะครับเพราะฉะนั้นเราจะรู้ได้ว่าเสียงเนี่ยมันเกิดจากการสั่นสะเทือนจริงๆโอเคนะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนก็ทำนะครับยกตัวอย่างในเรื่องของแหล่งกำเนิดเสียงที่มาจากมนุษย์สร้างขึ้นอีกสามอย่าง โอเคนะครับพอเข้าใจไหมครับเพราะฉะนั้นวิชาวิทยาศาสตร์วันนี้นะครับเรื่องของเสียงนะครับให้นักเรียนยกตัวอย่างเสียงที่มาจากธรรมชาติสาม และเสียงที่มาจาก มนุษย์สร้างขึ้นอีกสาม โอเคนะครับไม่น่าจะยากนะครับอย่าลืมนะครับเมนไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับว่า เอ่อเสียงที่ แหล่งกำเนิดเสียงจากธรรมชาติมีอะไรบ้างสามอย่าง แหล่งกำเนิดเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้นมีอะไรบ้างสามอย่างโอเคนะครับไม่น่าจะยากนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมอ่า นักเรียนส่วนใหญ่ชอบลืมนะครับชื่อนามสกุลชั้นเลขที่และห้องนะครับเพื่อให้ง่ายต่อการที่ครูจะไปเช็คต่อนะครับ และเดี๋ยว พอจบเรื่องของเสียงนะครับครูจะมีการทดสอบนะครับตอนนี้ครูกำลัง จะทบทวนให้นักเรียนนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การจัดกระทำและการนำเสนอข้อมูลในเรื่องของแรงลัพธ์และแรงเสียดทานและสุดท้ายก็คือเรื่องของเสียงนะครับสามเรื่องนี้นะครับครูจะมีการทบทวนให้อีกครั้งก่อนที่จะเก็บคะแนนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับครูก็นำเสนอเพียงเท่านี้นะกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาเรียนกันต่อนะครับว่า นอกจากแหล่งกำเนิดเสียงแล้วมีองค์ประกอบอะไรอีกบ้างที่ทำให้เราได้ยินเสียงโอเคไหมครับ อ่าสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ